สวัสดีครับอยู่กับก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิตนะฮะ วันนี้ขอนำเสนอวีโก้แชมป์นะครับ อาการ วันนี้ งานแก้ไขปัญหา เหยียบคลัตช์เกียร์เข้าไม่ได้นะครับ อยู่ๆก็เกียร์เข้าไม่ได้นะฮะเพราะว่า อะไรอะ พอเวลา วิ่ง แล้วมีปัญหาอยู่ๆก็เป็นนะครับ อันเนี้ยคลัตช์มีนะ คลัตช์มีนะครับก็คือเหยียบคลัตช์แล้วก้ามปู เหยียบคลัตช์แล้วก้ามปูมันถีบนะครับ ตัวล่างนะครับคือปั๊มคลัตช์เนี่ยยันถีบไปแล้ว แต่เข้าเกียร์ไม่ได้ ทีเนี้ย อาการเบื้องต้นนะครับน่าจะเกี่ยวกับเรื่อง ชิ้นส่วน หรือว่าสปริงคลัตช์แตกนะครับ นะ แล้วหลุดอาจจะหลุดไปเวียงหรือว่าไปติด ไปขัดกับชุดแผ่นคลัตช์หรือไม่ก็หวีคลัตช์มีปัญหาเนี่ยสองสามอย่างเนี่ยครับ อาการแบบนี้ก็คือคลัตช์ปกตินะครับ น้ำมันระบบปั๊มคลัตช์บนปั๊มคลัตช์ล่างปกติ แต่เหยียบไปแล้ว เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ เข้าเกียร์ไม่ได้ จะทำการยกเกียร์ออกมาดู แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ แต่คันนี้นะฮะถ้าอยู่บนถนนโล่งๆนะครับ วิธีเขาแก้ให้ขับรถได้นะฮะ ก็คือสตาร์ทคาเกียร์แล้ววิ่งเลยนะครับให้มันวิ่งไปเลยถ้ามันสามารถติดได้มันก็วิ่งได้ครับ พอมันวิ่งได้ปุ๊บเข้ารอบเครื่องรอบเกียร์มันได้ก็สับเข้าไปเลยนะฮะ ยัดเกียร์ไหนได้ยัดไปเลยนะครับ คันนี้เขาขับแบบดิบๆมาเลยนะ แต่เวลาถึง ชุมชนเยอะๆมันไม่ได้ครับต้องปลดเกียร์ว่างนะครับตบเกียร์ว่างออก นะครับแล้วก็จอดพอดีก็มาได้ไกลอยู่นะครับ มาถึงใกล้บ้านแถวฟิวเจอร์ รถมันเยอะนะครับ ก็รอจนรถโล่งเอาจนกลับบ้านกันจนได้ <laughs> แต่ถ้ามีตัง จ้างรถสไลด์ดีกว่านะครับเกียร์ไม่ช้ำนะเกียร์ไม่ช้ำ แต่อันนี้ มากันหลายคนนะ4 คนไปทำงานเลิกกลับ แบบกว่าจะถึงบ้านทุลักทุเลนะฮะ ตอนสายก็เลยยกมาให้นะครับยกมาใส่สไลด์มานะครับ ใส่รถสไลด์มาให้เพราะว่าช่วงเช้าๆรถเยอะมากนะครับวันนี้สุดสัปดาห์นะวันศุกร์ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวทำการรื้อเกียร์เลยยกเกียร์ออกมาให้พี่น้องดูกันนะครับว่า อยู่ๆเกียร์ก็เข้าไม่ได้นะครับอยู่ๆเกียร์เข้าไม่ได้นะวีโก้แชมป์หรือว่าวีโก้ทุกรุ่นหรือว่ากระบะทุกรุ่นนะฮะ เอาไป เป็นที่ เขาเรียกอะไรเอาไปเป็นข้อคิดเป็นข้อวินิจฉัยงานได้นะครับ อาการคือ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ ทั้งเนี่ยเหยียบคลัตช์แล้ว ถึงจะคาเกียร์ยกลิฟลอยนะครับ เหยียบคลัตช์เอาไว้นะครับเอาเหล็กค้ำเหยียบคลัตช์เอาไว้แล้วก็ไปหมุนล้อยังหมุนไม่ไปเลยนะครับ นะฮะก็คือคล้ายอาการคล้ายแบบคลัตช์ไม่จากนะฮะหรือว่า มีเศษอะไรแตกหักเข้าไป อยู่ในคลัตช์นะครับอยู่ในชุดคลัตช์นะฮะในห้องคลัตช์ หรือไม่ก็ถ้าลูกปืนแตกมันจะได้ยินเลยนะอันนี้มันไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วเหยียบคลัตช์มันก็ยังมีปกตินะครับเหยียบแล้วก็มันถีบอยู่ด้วยนะ มันถีบอยู่ด้วยนะคันนี้ เคยเป็น คลัตช์แต่งหวีแต่งนะครับอันนี้เปลี่ยนมาเป็นคลัตช์เดิมแล้ว ก็มาแตกแต่ตอนนั้นจำไม่ได้กันเนาะว่าใช้คลัตช์อะไรใส่ไปนะครับ ก็นานอยู่ ทำการรื้อกันเลยแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเดี๋ยว พักหน้าจอเอาไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จะมาให้ดูภายในไม่กี่นาทีนะครับ กว่าจะได้ดูก็บ่ายๆแล้วครับนะ แบบลงกันคลิปต่อคลิปเลยนะครับ เกียรติตัดต่อ นะฮะรอสักครู่นะครับ พร้อมรื้อมาแล้วนี่ครับ สภาพเหมือนจะปกติเห็นไหมแบนเรียบดีนะครับแต่สังเกตนะครับข้างในนะครับ <laughs> ข้างในนะครับนี่ไม่ใช่สายไหมนะครับนี่ลวดนะครับลวด นี่ ลวดนะครับ เศษอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับนี่ลวดนะครับนี่ เดี๋ยวรื้อออกมาดูว่าเป็นอะไรเดี๋ยวก็รู้อันนี้เป็นคลัตช์แต่งนะครับนี่ แต่ง มารื้อกันเลย นี่ครับถอดมาแล้วครับไม่ฮะ ไม้เหลือไม่ครับ ไม้นี่คือไม้เหลือ เนี่ยต่อให้ไปปาดนะครับ ต่อให้ไปปาดไอ้ตรงที่ว่ามันไหม้เนี่ยมันก็ยังอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเวลาเราปาดไปแล้วแล้วมันจะเรียบเลยนะครับ บางเจ้าปาดไปปุ๊บ เจอตรงที่มันแข็งๆนะมันโดดหนีนะครับมีดอ่ะ มันไม่กินนะครับ พอเราปาดเสร็จขาวโบ๊ะมัน พอเรามองแบบเหลื่อมๆนะมันจะเห็นเป็นรอยอย่างเงี้ยรอยปื้นเนี่ย ทั่วเลยนะครับมันจะเห็นนะครับมันไม่หมดง่ายๆนะครับ นี่ครับโอ้โห สุดจัดอะ <laughs> นี่ อันเนี้ย เมื่อกี้ผมแงะเลยนะ นี่มันติดเลยนะครับมันละลายติดเลยนะ เนี่ย ผมเอาไขควงตีออกนะเนี่ยนะ ไขควงแซะออกมาเลยอ่ะแบบว่าต้องตีงัดขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยกระจุยกระจาย หมดไม่เหลือ เนี่ยครับ เนี่ยมันเป็นงี้แหละครับ <laughs> คงไม่ต้องบอกฮะรถแบบไหน <laughs> รถแบบไหนฮะที่ว่ามันจะพังได้ขนาดนี้ครับ ไหม้ละลายติดเลยนะครับแผ่น เนี่ย โอ้ มันไหม้แบบ มันไหม้เหมือนมันไหม้จระบีอ่ะแต่มันไม่ใช่นะครับ เพราะคันนี้มันจระบีไม่มีนะแห้งนะครับมันจะมีแค่ตรง อะไรอ่ะ มีแค่ตรงลูกปืนปลายเกียร์อย่างเดียวเนาะลูกปืนกดคลัตช์นะครับ อันนี้มันไหม้ละลายออกมาจากในนี้เลยนะ ไอเนี่ยนะน่าจะเป็นไอ้พลาสติกอะ ไอ้พลาสติกที่มันล็อกอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย พลาสติกมันหายไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยมันมีอะไรที่หายไป นะครับ เพราะว่า คลัตช์ยี่ห้ออื่นจะไม่มีนะครับนอกจากพวกของ Toyota เนี่ยมันจะมีนะ นี่ครับที่มันหายไป นี่ เนี่ยครับ อันนี้ก็11นิ้วนะครับ11นิ้วรีโวนะ นี่อันนี้11นิ้วรีโวนะครับ แผ่นแท้เลยนะครับเต็มๆอันนี้เจ้าของเดิมเขาให้ฝากเก็บไว้นะครับพร้อมหวี อันนี้ต้องไปซื้อใหม่นะครับซื้อเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวต้องโทรหาเจ้าของนะว่ามันจะเอาคลัตช์อะไรใส่นะ เจ้าของบอกว่าเพ่ เป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆเข้าเกียร์ไม่ได้ ไอคนนั่งมาด้วยสงสัยจะออกตัวตอนจ่ายค่าทางด่วนเสร็จแล้ว กระจุยนะครับ งี้จริงๆมันร้อนจัดนะ มันร้อนมันกระชากแล้วก็มันร้อนพลาสติกแตกละลายน่าจะแบบว่าพลาสติกแตก แล้วก็หลุดไปบดกับไอ้พวกนี้นะครับละลาย นะฮะ แล้วมันก็เนี่ยละลายติดเลยนะครับติด หวีนี่ก็จะเป็นหวีแต่ง2ชั้นนะครับ หวี2ชั้น หวีซิ่ง ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าจะยังไงนะครับ ที่รู้เราก็มองดูแล้วแหละรู้แล้วแหละว่ามันเป็นอะไรครับเกี่ยวกับชุดคลัตช์นะฮะ ลูกปืนกดนี่ถ้าเป็นของเทียมนี่ มากดพวกนี้ไม่ค่อยอยู่นะครับ ลูกปืนแตกนะครับลูกปืน เนี่ยครับ ถ้าไม่ดีลูกปืนแตกเลยนะ นี่จระบี นี่หลวมแล้วนี่ มันเบ้านะเบ้ามันคลอนแล้วนะครับนี่เบ้า แต่ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะโทรหาเจ้าของก่อนนะครับว่าจะเอาไง แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับว่า <laughs> เจ้าของจะมา จัดแบบไหนจะเดิมหรือว่าจะไปหาของซิ่งมาอีกนะครับ ถ้าหาของซิ่งมาก็รถก็ต้องคาอยู่เงี้ยครับ ถ้าเอาของเดิม เปลี่ยนแค่แผ่นเอาก็ได้นะ แล้วก็ใช้ไปตามสภาพแล้วครับนะฮะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องรอของใหม่ นะครับ เอาแผ่นในนี้ใส่ดีกว่าถ้าเป็นแผ่นเดิมก็เป็นแผ่นแบบพวกLUK หรือไม่ก็ ของ XCD นะ มันจะไม่มีพลาสติกนะครับ มันจะไม่มีตัวนั่นสปริง นะครับผมขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมงานยกเกียร์ โตโยต้าวีโก้นะครับเกียร์ติด แผ่นคลัตช์ติดนะฮะไหม้ละลายนะครับเนื่องจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ นะครับ โอ้เป็นรถซิ่งนะมันไม่ใช่รถ ปกตินะครับนี่ ดูล้อก็รู้แล้วนู่นสติกเกอร์นะครับ อันนี้ครับ พิษรักแอลกอฮอล์นะครับ <laughs> เลือดลมมันสูบฉีดนะฮะ การออกตัวมันเลยกระชับ หนักแน่น และหน่วงหนักนะ ผลลัพธ์ก็คือลากครับ <laughs> นะครับขอบคุณมากเลยฮะสวัสดีครับ